แต่คนพูดว่าอยากไปดิสนีย์กับอูนอะมาดูกันว่าไปดิสนีย์กับอูนเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง วันนี้พาเพื่อนไปดิสนีย์แลนด์ญี่ปุ่นด้วยกัน ซึ่งบินกลางคืนถึงญี่ปุ่น6โมงแล้วเข้า park เลย ไม่ต้องพักอะไรทั้งนั้น ถ้าอยากมากับฉันก็คือไม่ต้องพักอะไรทั้งนั้น ในรถเนี่ยจะเป็นธีมดัฟฟี่ช่วงนี้นะคะ มันฉลอง 20 ปี เข้า park เลยเป็นธีมฮาโลวีนอะตกแต่งน่ารัก เราซื้อเป็น vacation package มา เพราะว่ามันจะได้เล่นง่ายนะคะ แล้วก็เราจะต้องล็อกเวลาไว้เลย ถ้าเป็น vacation package ที่ญี่ปุ่นว่าใครจะไปเล่นอะไรเมื่อไหร่ ซึ่งช่วงเนี้ยคนแต่งตัวเต็ม park เป็นธีมฮาโลวีน คือคนสามารถแต่งตัวเข้าไปได้เพราะว่าเป็นเทศกาลฮาโลวีน แล้วแต่ประเทศนะคะ คิวแรกของเราไปเจอมิกกี้ก่อนที่บ้านของเขา ซึ่งบ้านของเขาเนี่ยจะมีความแฟนซีอยู่แล้ว แต่ว่าเป็น barn อันนี้ก็คือมีไก่มีอะไร ที่ญี่ปุ่นเขาจะมีจอให้ดูระหว่างรอเจอ ถึงแม้เราจะซื้อแบบ vacation package มาได้เจอเร็วก็ใช้เวลาอยู่ดีนะคะ เดินออกมาก็ดูของเล่นนิดหน่อย ซื้อน้ำแล้วก็ไปที่PhilharMagic ไปดูโชว์กันนะคะ เป็นแบบ 3D 4D สวยงาม จากนั้นไปเล่น Beauty and the Beast ต่อ นี่คือยังไม่ถึง 3 ชั่วโมงใน park เราเก็บเครื่องเล่นใหญ่ได้แล้ว ซึ่งภูมิใจมากนะคะ ดู merch เล็กน้อย จากนั้นก็เดินเจอ character มากมาย มีทั้งเจปโตพินอคกิโอนะคะ แล้วเราก็ไปเล่น Big Thunder Mountain กัน แล้วก็เนี่ยเก็บเครื่องเล่นได้อีก ก็คือรู้สึกว่า เอ้ย เข้า park เร็วก็ดี เจอวูดดี้ เจอเจสซี่นะคะ แล้วจากนั้นเราก็ไปดู Magical Musical Show นะคะ
อันนี้คือมิกกี้ Magic
ซึ่งตอนที่อุ่นเดินเข้า park นอกจาก Vacation Package แล้วเนี่ย อุ่นก็จะรวบตั๋วทุกอันเข้ามาในมือถืออุ่น แล้วก็จองโชว์ที่อุ่นคิดว่าเหมาะสมที่จะดูอะจองไปเลยให้เพื่อน ตอนออกเจอแกสตองเจอออโรราเดินพลิ้วอยู่ อันเนี้ยตั้งแต่เช้าก็คือเราเข้า park ประมาณแบบ8โมงค่ะ แล้วก็เสร็จแบบออกจาก park ประมาณสักบ่าย 2มากินข้าวแล้วร้อนมากน็อกปักเรียบร้อยหลับปุ๋ยเลยที่ล็อบบี้เพื่อที่จะมาเช็คอินเอาห้องที่โรงแรมนะคะ เข้าไปเอาห้องแล้วก็plan ว่าจะพักเป็นเพราะวันนี้ร้อนมาก ร้อนเหมือนโดนย่างหายใจออกมาเป็นไอน้ำไม่ใช่ไอน้ำด้วยซ้ำอะไรก็ไม่รู้แบบเหมือนมังกรพ่นไฟ เอาห้องอันนี้คือห้องที่มิราคอสตาเราเลือกโรงแรมที่อยู่ฝั่งดิสนีย์ซีอยู่ข้างในดิสนีย์ซี
คือ vacation package
เลยนะคะมันอยู่ที่ดิสนีย์ซีเยอะกว่า แต่ว่าเมื่อเช้าก็คือมาเอา vacation package ที่โรงแรมดิสนีย์ซีแล้วก็นั่งรถไฟไปดิสนีย์แลนด์ก่อน เพราะว่าวันแรกของ vacation package เขาจะให้ไปดิสนีย์แลนด์ก่อน นอนแป๊บหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะน็อก ซึ่งนอนไปประมาณสัก2-3 ชั่วโมง ก็ไปที่ Expiry อันนี้เป็นห้างที่อยู่ในดิสนีย์นะคะ ไม่ต้องมีตั๋วก็ไปได้ ถ่ายโพลิหนึ่งกลุ่มให้รู้ว่าตื่นแล้วจริงๆ ยังหายง่วงละนึกออกปะเดินช้อปปิ้งมากมายได้ของมากมายตามใจฝัน จากนั้นก็น้องภูมิกับพี่บุ๋มก็คือตามมาสมทบ แล้วก็ enjoy กินข้าวกัน จบแล้ววันแรก